สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมน คอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับวันที่ 29 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 ให้ชื่อว่าส่งท้ายปีเก่า พบกันปีหน้า เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับสันสตอแมนหยิบยกเอาคำพูดของใครบางคนขึ้นมาพูด คำพูดที่บอกว่าแมนยูอ่ะมีแต่ใจอย่างเดียว ฝีมือไม่ค่อยมีหรอกครับ คำพูดนี้แหละครับนี่ยังดีนะครับคุณสันสตอแมนบอกว่าดีที่ผมเนี่ยเป็นสาวกแมนซิตี้นะครับไม่งั้นเนี่ยจะบอกกับคนพูดเหมือนกันว่าก็เหมือนกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับ เพราะว่าได้ยินคนเขานินทากันทั้งบ้านทั้งเมือง บอกว่าเศรษฐาเนี่ยมีแต่ใจที่จะเดินทางอย่างเดียวเลยแต่ฝีมือเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกครับเขาพูดกันอย่างนี้นะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังถูกมองว่าไม่ใช่นายกเล่นจริงเจ็บจริงอีกต่างหากแต่เป็นได้แค่ stand-in เท่านั้นเอง ก็ขนาดผู้สื่อข่าวทำเนียบเนี่ยยังรวมหัวกันมอบฉายาเซลแมนสแตนชินให้เลยนะครับ เอาละครับเรื่องของฝีมือบริหารประเทศไม่มีก็จริง แต่กับความขวัญวันเด็กที่คุณเศรษฐาคิดและก็กลั่นออกมาเพื่อมอบให้กับเด็กๆเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปี 2567 ที่บอกว่ามองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย คำขวัญวันเด็กแบบนี้เนี่ยผมต้องขอปรบมือชื่นชมด้วยความจริงใจเลยนะครับ เพราะว่าอ่านแล้วเนี่ยมันรู้สึกตรงกับจริตและก็ดูเข้าท่าเข้าทางทั้งไพเราะทั้งสัมผัสคล้องจองดูแล้วมีพลัง ว่าแต่ท่านนายกเถอะครับ3 เดือน 4 เดือนมานี้เนี่ยได้คิดได้ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์เป็นรูปธรรมให้เห็นบ้างหรือเปล่านอกจากการเดินทางเดินทางเดินทางแล้วก็เดินทางแล้วก็ที่แวบไปดูน้ำท่วมที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวานเนี่ย ได้ข้อมูลอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างล่ะครับอย่างเช่นว่าดินจากภูเขาเมาะแต่ที่ถล่มลงมาณบ้านระเองตำบล มะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสจนทำให้มีครูสามีภรรยา2คนเนี่ยถูกน้ำป่าจากดินโคลนถล่มพัดพาร่างจนเสียชีวิตไปทั้งสองศพอย่างน่าเศร้าแล้วก็สะเทือนใจ ใช่ครับ เหตุจากภัยธรรมชาติ แต่คุณเศรษฐาต้องสืบให้รู้ให้ถึงยอดเขาสิครับ ว่าตลอดมาเนี่ยมีการแอบลักลอบตัดไม้ทำลายป่ากันจริงหรือเปล่า ชาวบ้านตอบได้แน่ๆแหละครับแต่ถ้าเกิดไปถามข้าราชการถามเจ้าหน้าที่เห็นจะเป็นอีแบบเดียวกับคำถามที่ว่านักโทษเด็ดขาดชายชั้น14เมื่อไหร่จะถูกเอาตัวไปเข้าเรือนจำนั่นแหละครับโยนกันไปแล้วก็โยนกันมา อ้อแล้วก็นายกเนี่ยจงรู้ด้วยนะครับว่าหลังจากขึ้นกลับมาทำเนียบแล้วเนี่ย ที่โน่นชาวบ้านต่างคนต่างเครียดกับสถานการณ์ภัยพิบัติที่ไม่เคยปรากฏในรอบ 50-60 ปีมาก่อนเลยนะครับ และสถานการณ์ตอนนี้ชาวยะลากับชาวปัตตานีกำลังกังวลทุกข์ใจกับน้ำจากเขื่อนบางลางซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเขื่อนบางลางเนี่ยจะรับน้ำได้ไหวหรือเปล่าแล้วก็จะระบายน้ำออกมาเมื่อไหร่หรือว่าค่อยๆระบายอยู่ตอนนี้ไม่รู้เลย เพราะถ้าเกิดเขื่อนบางลางรับน้ำไม่ไหวแล้วก็ระบายพรวดออกมาเนี่ยลองหลับตานึกภาพกันแล้วกันนะครับคุณเศรษฐากลับมากทมแล้วก็อย่าลืมนะครับสั่งสั่งสั่งแล้วก็สั่งสั่งสั่งกำชับขันเกลียวทุกหน่วยงานด้วยกันแล้วกัน เร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ทั่วถึง แล้วก็เร่งกอบกู้สถานการณ์น้ำให้แห้งหายเพื่อชาวบ้านเนี่ยจะได้กลับมาใช้ชีวิตที่เป็นปกติในเร็วไว เอาเป็นว่าก็ขอให้พี่น้อง3จังหวัดนะครับทั้งปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสปลอดภัยนะครับ ผมเห็นนักการเมืองเห็นสสเห็นรัฐมนตรียกโขยงกันลงไปซับน้ำตาแล้วเนี่ยก็รู้สึกปลื้มปิติแล้วก็ชื่นใจเป็นนักเป็นหนา แต่น่าเสียดายครับว่าที่เห็นเป็นเพียงในฝันก็ขนาดสสในพื้นที่มีคนเขานินทาให้ได้ยินแบบว่าแทบจะไม่เห็นหน้าเลยนะครับ เอาละครับวันนี้คงจะเป็นวันสุดท้ายของปี 2566 กับคอลัมน์วิสามัญบันเทิง เราจะกลับมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งวันพุธที่ 3 มกราคมปีหน้าคือปี 2567 นู้นเลยนะครับจึงใคร่ขอถือโอกาสนี้ได้กล่าวร่ำลาส่งท้ายปีกันซะตรงนี้เลยพร้อมกับคำอำนวยพรที่คุ้นชินถึงท่านผู้อ่านคุณผู้ฟังที่รักทุกเพศทุกวัยทุกท่าน เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ 2567 ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านและครอบครัวของท่านนับถือ ช่วยดลบันดาลให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ห่างไกลจากความทุกข์ตลอดทั้งปีและตลอดไป สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ